ตอนที่สี่คือพลายแก้วเป็นชู้กับนางพิมพ์คือเป็นชู้เนี่ยคนสมัยก่อนเนี่ยนะเป็นชู้คืออย่างนี้คือผู้ชายกับผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานกันแล้วมีอะไรกันเนี่ยเรียกว่าเป็นชู้ ความมันกว้างกว่าสมัยปัจจุบัน ตอนที่ห้าขุนช้างขอนางพิมพ์ นะ เช้าวันนั้นเนี่ยเอ่อคือเมื่อกี้เขาเล่าตามมุมมองของพลายแก้วไปแล้วตอนนี้เขาย้ายมุมมองมา ที่ขุนช้าง คือชื่อเรื่องเนี่ยขุนช้างขุนแผนก็คือเขาจะดำเนินเรื่องตามไอ้คู่เนี้ยเป็นหลักเข้าใจป่ะไม่ได้แต่งมายกย่องขุนแผนชื่อยังเอาชื่อขุนช้างขึ้นก่อนเลยขุนช้างขุนแผนแล้วอ่านต้องเห็นตรงนี้นะแล้วเวลาอ่านหนังสือจำไว้นะฮะต้องอ่านตามมุมมองตัวละครเสมออย่าอ่านตามมุมมองของนักแปลแล้วมันจะแปลผิด คือเวลานักแปลแปลผิดเนี่ยก็คือแปลตามมุมมองตัวเองโดยการดูศัพท์แต่ถ้าเราดูตามมุมมองตัวละครเนี่ยเราจะแปลไม่ผิดเลย นะไอ้เช้าวันนั้นเนี่ยคือต่างคนต่างย้ายๆใช่ป่ะแล้วเขาก็ย้ายมาบรรยายขุนช้างขุนช้างมันตื่นมาเนี่ย มันพร่ำเพลอละเมอหาพิมพ์พิมพ์พิมพ์ประมาณเนี้ยนะอีกริมมันก็นึกว่ากริมกริมกริมมันก็คลานพรวดเข้าไปนะขุนช้างนิ่งอึ้งไม่เจรจามันคาเรอเกอร์คารากะไรนี่ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราดูศัพท์เราแปลไม่ออกหรอกมันพรวดเข้ามาอย่างเงี้ยก็คือในในมุมมองของขุนช้างเนี่ยก็คือทะเรอทะร่าเข้ามา เข้าใจป่ะไอ้ตรงเนี้ยมันมันมันทะเรอทะร่า เรียกพิมพ์ได้อีกริมมาทันทีมันก็ดีครันครันถลันมาดีครันครันตรงนี้แปลว่า not bad ดีพอใช้ได้
ไม่เลวนะ
ดีพอใช้ได้ดีพอแก้ขัดอ่าประมาณนั้นอย่าไปแปลว่าก็ไม่เลวนะ ดีดีพอใช้ได้พอแก้ขัด กูเรียกพิมพ์อีกริมมึงรับขานกำลังพล่านกูไม่ทันได้ดูหน้าพล่านปัจจุบันเนี่ยแปลว่าโกรธจัด แต่ฉากขุนช้างขุนแผนเนี่ยพล่านตรงนี้หืนกูกำลังสายหืนอยู่เลย หืนสุดๆกูก็เลยไม่ได้ดูหน้า มึงก็มีดอยู่ในเรือนเหมือนกับพระเลยไขว่คว้าเคล้าคลึงจนถึงใจ อัศจรรย์ลั่นเลื่อนในคงคาเพตราละลอกกระชอกไหวเพตราก็คือเรือ ฟูมฝั่งกระทั่งฝาซ่าเซนไปไหลเหลิงดาดฟ้าลงมาริม ขุนช้างเพลิดเพลินเจริญใจหยอกเย้าเคล้าไปกระยิมกริ่ม ตั้งจิตคิดเอาว่าเจ้าพิมพ์นอนยิ้มอยู่ในมุ้งจนรุ่งราเป็นไงกวีไทยเก่งนะ ไอ้สุดยอดโลสำเภามาจากฉากเนี่ย ไอ้สับโลสำเภาอ่ะ มาจากฉากเนี่ยเพตราตรงนี้ก็คือเรือเรือสำเภา ทีนี้เรือสำเภาเนี่ยมันใช้กับเรือย่านเอเชียนะถ้าเป็นฝรั่งอ่ะอย่าไปใช้นะเว้ยเรือสำเภาโปรตุเกสอย่างเงี้ยอายเขานะ ต้องใช้ว่าเรือกำปั่น ที่ต้องเรียกแตกต่างกันเพราะว่าจำนวนใบไม่เท่ากันวิธีทำใบไม่เหมือนกันคือวิธีไม่ต่างกันหมดทุกอย่างอ่ะตัวเรือก็ไม่เหมือนกันไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ทีนี้ตอนบ่ายเนี่ยไปแอบดูเขาอาบน้ำ ไอตอนอาบน้ำเนี่ยก่อนที่เอ่อบ่าวบ่าวเนี่ยจะลงไปเอ่อ อาบกันในคลองเลย คือไอ้บ้านเศรษฐีกับบ้านคนธรรมดาจะต่างอย่างนี้บ้านเศรษฐีจะมีท่าอาบน้ำส่วนตัว ก็คือท่าสีสีสีประจัน นะส่วนไอ้คนธรรมดาเนี่ยต้องไปอาบท่าสาธารณะซึ่งส่วนใหญ่ไปอาบที่วัด ต่างจังหวัดเนี่ยตอนผมเด็กๆเนี่ยผมยังเห็นอยู่ไอ้ภาพท่าเนี่ย ทีนี้มันมีถ้าเราไปไปอ่านเนี่ยมันมีไอ้ตอนที่ที่ก่อนก่อนที่เขาจะเล่นไล่จับกันเนี่ยมันมีปะเปิงเลิงแมวแอลออกนอกซ่อนนางจันกระโต้งโหงจำเพาะลงที่อีโคกโยกโก้งโค้งกระโดดโผงลงน้ำดำผุดไปไม่ได้คัดมาให้ดูนะแต่นึกขึ้นได้ก็เลยพูดหน่อยเพราะไอ้แบบปะเปิงเลิงแมวแอลออกนะอ่านไม่ออกกันนะ มันคือจะหาตัวคนไล่อ่ะสมัยเรามันก็เหมือนจ้ำจี้มะเขือเปาะกะเทาะหน้าแว่นเข้าใจป่ะเออแต่สมัยนั้นมันร้องอย่างนั้นเนี่ยเนี่ยการแปลตามมุมมองตัวละครเนี่ยคือไม่ต้องดูศัพท์ดูไปเลยว่าสถานการณ์มันเป็นไงความรู้สึกนึกคิดก็เป็นยังไงแล้วมันมันจะแปลได้หมดนะ ส่วนสายทองกับนางพิมพ์เนี่ยเขาตั้งอาบนั่งอาบอยู่กับท่า ก็หัวเราะล้มกลิ้งไม่ลุกได้อะไรอย่างเงี้ยนะว่าไปขุนช้างทะยานงุ่นง่านใจผ้านางพิมพ์ไพร่จากรักแร้คือเอามาเหน็บเนี่ยผ้าผ้าถุงเนี่ยใช่ไหมเหน็บอย่างเงี้ยแล้วมันหลุด หลุดหน่อยไพร่เนี่ยมันก็คือหลุดเคลื่อนที่ที่จากเดิมหน่อยหนึ่งนะ ขุนช้างเห็นนมกลมตะละปั้นมือคั้นหน้าแข้งยืนแยงแย่ไอ้ตะละปั้นตรงเนี้ยมันแปลว่าเหมือนกับปั้น แม่งไปเขียนเนี่ยแล้วไปเติมสระอะเข้าไปอีกตัวกลายเป็นตะละปั้นแปลว่าอย่างละปั้น <laughs> ไม่ใช่ตะละตรงนี้มันแปลว่าเหมือน มือคั้นหน้าแข้งยืนแย่ไอ้ตรงนี้ผมทำให้ดูภาพไม่ได้นะอุจาด แล้วมันไม่ได้เอ่อแค่ดูอย่างเดียวไงมันมีเสียงครางด้วยเขาก็เลยบอกมันเหมือนตุ๊กแก เข้าใจป่ะโครงตัวคุกคุกเหมือนตุ๊กแกอีแม่เอ๋ยวันนี้นี่กูตาย มันอ่านแบบนี้ด้วยฉากเนี่ย ตายแล้วกวี แม่งสุดยอดเลือกคำมา แล้วคนที่ทำให้มันสวยขนาดนี้คือกรมหมื่นกวีพจน์สุปรีชา ท่านเป็นใครท่านก็คือลุงของวนะประมวลมากพี่ชายของนมส เนี่ย
อืมบ้านนี้
บ้านนี้ก็เป็นกวีกันทั้งบ้านอีแม่เอ๋ยวันนี้นี่กูตาย
กรมหมื่นเลยนะคะ
กวีพจน์สุปรีชา
ชื่อก็นะ
พจน์พจน์แบบท่านชายพจน์เลยนะพจนะเนี่ยเออสุปรีชา
กวี พจนะ ปรีชาสุด
อ่า
กวีพจน์อีก ๆกวีพจน์แล้วก็ปรีชาสุดๆอ่ะ
เออ นะแล้วทีนี้ตอนบ่ายเนี่ยไอ้ขุนช้างเนี่ยมันก็ไปขอขอนางพิมพ์ ไอ้ที่หมอบชิดจนติดหมอนอะไรเนี่ยนะเอ่อหมอนตรงนี้มันคือท่าเนี่ย ท่าเอกเขนก เพราะฉะนั้นในเอกเขนกเนี่ยห้ามแปลว่านั่งเอกเขนกเอกเขนกมันแปลว่ากึ่งนั่งกึ่งนอน เอกเขนกอยู่กับหมอนเนี่ยหมอนอิงเนี่ยตรงนั้นน่ะเอ่อศัพท์ที่จริงของมันก็คือหมอนขวาน ไอ้คนรุ่นใหม่แม่งเรียกหมอนสามเหลี่ยม
อืม
มันหมอนขวานหรือหมอนอิงก็ได้ คุณช้างก็บอกหมอบชิดจนติดหมอนนี่แล้วก็ว่าว่าโปรดกอดขอรับคุณแม่ขา <laughs> แล้วก็ว่าไปฮะแก่นแก้วก็คือเมียคนแรกของขุนช้าง ขุนช้างเนี่ยเคยมีเมียชื่อแก่นแก้วแล้วตายไป คือที่ตายเนี่ยเป็นโรคคือตอนเป็นทีแรกเนี่ยมันสืบไม่ตามหมอมารักษา พอตามมาอีกทีหมอเขาด่าเขาบอกว่าอาการเพียบหนักและรักษาไม่หาย เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รักษา ตาเดียวเท่านี้ดูไม่ทันก็คือตาของขุนช้างคนเดียวดูไม่ทัน วันนี้ก็หายไปหลายช่างแต่ไม่ใช่เงินฝังเงินกำปั่นกำปั่นเนี่ยก็คือไอ้หีบที่เขาใส่ของอ่ะ นะ ใส่แล้วมันก็มีกุญแจกุญแจนี่นึกถึงไอ้เนี่ยเวลาดูหนังเกาหลีอ่ะโชซันน่ะกุญแจอันนั้นมันคือกุญแจจีนแต่ว่าเราดูหนังจีนเนี่ยไม่ค่อยเห็นหรอกแต่โชซอนน่ะแม่งมีทุกเรื่องเลย นะแล้วมันร้ายตรงเนี้ยมันร้ายไอ้ตรงบทจบนี่ไงแม่ไม้ร้ายทานก็ไม่ว่าแต่พอมีกิริยาไม่อายเพื่อนช่วยเก็บช่วยชักช่วยตักเตือนแต่พอเหมือนแม่พิมพิลาไลย มันหยอดตรงไอ้ตรงจบนี่ไงกวีไทยมันเก่งตรงนี้ไง เก่งอยู่ปึ๊บ นู่นนี่นั่นโอ้ยแล้วมันโม้ดูเด็กทรัพย์สินมันน่ะโคตรเยอะเลยแต่มันเป็นเงินเงินฝังนะไม่ใช่เงินกำปั่นยังมีอีกเยอะใครมาเนี่ยจะยกให้หมดเลยทุกอย่างเนี่ย แต่พอเหมือนแม่พิมพ์พิลาไลยทีนี้ฉากในขุนช้างขุนแผนเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันแล้วมันมีความซ้ำซ้อนเพราะขุนช้างขุนแผนเนี่ยมันไม่ได้ชำระทีเดียวเสร็จมันไม่ได้แต่งทีเดียวเสร็จเหมือนรามเกียรติ์รามเกียรติ์เนี่ยมันเป็นของที่เอ่อไม่มีมาก่อนเลยนะรัชกาลที่หนึ่งเริ่มตั้งแต่ต้นจนจบเลยนี่มันจะเนียนมากแต่ขุนช้างขุนแผนเนี่ยมันตกทอดมาจากอยุธยาทีนี้เขาก็ตัดฉากกลับมากล่าวถึงพลายแก้วไอ้พลายแก้วหลังจากที่ไปมีอะไรกับนางพิมพ์แล้วเนี่ยนะ มันหายหัวไปเลยมันไม่ไปเจอนางพิมพ์เลยเพราะมันคิดยังไงมันคิดว่าไปมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยก็เท่านั้นน่ะ มันสนุกสู้เรียนหนังสือไม่ได้มันก็เรียนหนังสือของมันต่อไป ไอ้นางพิมพ์ก็เลยให้นายนางสายทองไปตามนางสายทองนี่แม่งก็แปลกคือพอไปเนี่ยกับเนนแก้วเนี่ยก็แทนที่จะคุยกันอยู่ตรงพาลัยตรงชานบริเวณนั้นฮะไม่คุยไอ้เนนแก้วไม่ชวนเขาไปคุยในห้องเสือกตามเขาไปคุยด้วย คือต้องนึกนะว่าไอ้ไอ้เนนแก้วนี่มันหล่อมากอายุสิบแปดนางสายทองตอนนั้นอายุยี่สิบสอง มันก็แบบผู้หญิงสวยอ่ะไอ้ผู้ชายหล่ออ่ะชวนผู้หญิงเข้าห้องอ่ะแม่งก็เข้าไปพอเข้าไปในไอ้เณรแก้วอย่างที่บอกอ่ะมันไม่ได้พูดอย่างเดียวมือมันเป็นหนวดปลาหมึกอ่ะมันก็จับนู่นจับนี่นะแล้วปักปักป้องป้องตีตีแต่ว่าตีสู้นะ <laughs> ตีแบบชอบเถรไทยไปฐานมาเถรเนี่ยเถระเนี่ยนะก็คือพระที่บวชสิบพรรษาขึ้นไป เรียกว่าเถระ มหาเถระเนี่ยคือยี่สิบพรรษาขึ้นไป ไอ้คนที่ไม่พูดอะมหาเถระทำไมไม่มีพระหนุ่มๆเลยเอาไอ้ห่ายี่สิบพรรษาขึ้นไปจะมีพระหนุ่มๆได้ไงวะถ้าบวชตั้งแต่ยี่สิบก็สี่สิบพันอายุสี่สิบเข้าไปแล้วอะ ไปฐานก็คือเอ่อไปถ่ายหนัก ฐานตรงนั้นน่ะก็คือส้วมเนี่ยเขาเอาไว้ไกลไกลจากกุฏิ เพราะมันมีกลิ่น แล้วก็ไปแอบดูเนี่ย เห็นมันเนี่ย เย้ายีออกยุดผ้าห่มกันเอวกลมนมโตดูโอโถงคือโอโถงในปัจจุบันใช้กับคนไม่ได้นะ ยุคนั้นเขายังไม่ถือ โอโถงปัจจุบันใช้กับอาคารได้เท่านั้นแล้วอาคารที่โอโถงเนี่ยต้องเข้าไปข้างในตัวอาคารแล้ว ถึงจะเห็นความโอโถง อย่างเช่นพระที่นั่งอนันตอนันตสมาคมเนี่ยคือโอโถง โบสถ์วัดพระแก้วเนี่ยคือโอโถง แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยภาษาไทยมันเรียกว่าโออา อีตายโหงมาประเคนให้เณรฉัน ออแก้วสามานก็หานครันกลางวี่กลางวันไม่เกรงใครซุกซนบนกุฏิริฐานกูจะบอกสมภารให้มาไล่มองดูอยู่นานฟุ้งซ่านใจเถรไทยกลัดกลุ่มเดินดุ่มมาครั้นถึงร้องตะโกนมาแต่ไกลเณรแก้วสีไฟพูดที่เจ้าข้า เห็นผู้เซาซีกับสีกาฉวยผ้าห่มยุดฉุดชิงกัน แล้วก็ เจ้าวาดมาก็มาไล่ไล่ตีไล่ตีก็ไอ้นางสายทองก็กลับบ้านส่วนเณรแก้วก็ไปอยู่ที่วัดแค นะก็จบตอนที่ห้า